ราคาทองคำนะครับปรับตัวลงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับหลังจากที่สหรัฐนะครับประกาศตัวเลขนะครับดัชนีราคาผู้บริโภคและนะครับการขอสร้างบ้านใหม่นะครับออกมาดีทั้งคู่ครับส่งผลให้ US ดอลลาร์เนี่ยแข็งนะครับราคาทองคำเลยโดนแรงเทขายนะครับทำกำไรระยะสั้นนะครับส่งผลให้ปรับตัวลงมาต่ำกว่า 1,300 อีกครั้งหนึ่งนะครับคืนวันนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้นะครับและก็คืนวันศุกร์เป็นที่น่าจับตาอย่างยิ่งครับเพราะราคาทองคำมีโอกาสปรับตัว rebound ขึ้นอีกครั้งหนึ่งหลังจากนะครับเจเน็ตเยเลนจะแถลงนะครับเกี่ยวกับนโยบายของเฟดว่านะครับจะขึ้นหรือไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่าเพราะฉะนั้นจับตาดูดีๆใน 3 คืนนี้นะครับข้ามฟากมาที่ค่าเงินบาทนะครับปรับตัว rebound หรืออ่อนค่าลงนะครับเช้านี้นะครับทดสอบอยู่นะครับเคลื่อนไหวอยู่ที่นะครับ 31.87 ถึง 31.9 แนวรับของค่าเงินบาทนะครับ 31.84 แนวต้านนะครับ 31.94 10 สตางค์ครับต้องดูว่าจะเคลื่อนไหวไปในทิศทางใดแนวโน้มนะครับยังคง rebound หรืออ่อนค่าได้อีกเล็กน้อยส่วนราคาทองคำนะครับจากการที่ต้องมาจับตาดูเจเน็ตเยเลนนะครับกรอบการเคลื่อนไหวยังคงเดิมไว้ที่นะครับ 1,280 นะครับถึงนะครับ 1,325 กลยุทธ์นะครับยังคงย่อแล้วซื้อที่ 1,295 1,290 เพื่อเป้าหมายทำกำไรที่นะครับ 1,305 และ 1,318 เหรียญ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ